เอาล่ะสวัสดีครับผมดีเจ Basgamer นะแต่ก่อนอื่นก่อนไรก่อนอื่นก่อนไรเลยขอกราบสวัสดีนะครับปีใหม่ไทยของเรานะวันสงกรานต์นั่นเองนะครับเป็นวันปีใหม่ไทยนะวันนี้ขอทุกคนมีความสุขตลอดเลยนะฮะทั้งปีแล้วก็ ตลอดไปเลยนะหมูด้วยนะฮะน้าหมูอยู่ด้านนี้นะครับโอเคถ้าเจอหน้าผมเนี่ยมาแบบหน้าสดๆอย่างนี้นะก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมมีของกินแน่นอนนะฮะผมมีของกินแน่นอนนะวันนี้วันนี้มีแฟนเพจส่งของกินมาให้ผมแม่เป็นอะไรที่แบบว่า ชอบเหลือเกินเรื่องของกินแต่มางวดนี้เป็นของกินไม่แปลกเป็นของกินเอ่อของหวานนะฮะเขาส่งให้มาเยอะมากเลยคือเป็นเนี่ย เนี่ยคือเขาแพ็กเกจชิ่งมาดีมากแต่ทีนี้ผมก็แยกๆออกมาแล้วก็บอกว่าของหวานเนี่ยมันก็ทำให้เออทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะการได้รับน้ำตาลไปนะเราก็จะรู้สึกดีแต่ตอนนี้กูยังไม่ได้กินเลยฮะกูรู้สึกดีดมากเลยครับโอ้มีเยอะมากฮะซึ่งเป็นคุกกี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็น่ากินมากครับผมไม่อยากจะพูดเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาวางก่อนชิ้นแรกก่อนเลยนะเราจะรีบไปอุ้ยชิ้นนี้น่ารักฮะเดี๋ยวเอาไว้สุดท้ายชิ้นนี้ไว้สุดท้ายครับอ่าชิ้นแรกฮะเป็นขนมเอ่อนี่เขียนว่าชีสโซสเอ่อมันเป็นแบบว่าขนมแบบชีสจ๋าแน่นอนนะให้น้องหมูกินได้ไหมอ่าไม่กินหรอกเออทำไมอันน้าไม่ชอบกินอันนี้นะโอเคน้องหมูไม่เป็นไรน้าไม่ชอบกินผมกินเองก็ได้เข้าใจไหมน้องหมู มาฮะเดี๋ยวเราจะลองกินดูไม่แปลกอันนี้ขอฉีกฮะอนุญาตฉีก ยังฉีกไม่ออกอีก ฉีกกัน ไปเลยโอเคผมเปิดได้แล้วฮะในซองเป็นขนม เป็นขนมกล้องอยู่ไหนเป็นขนมกล้อง กล้องซูมหน่อยเราจะมาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไงซึ่งชีสเนี่ยผมชอบอยู่แล้วแหละตั้งแต่กินอะไรพิซซ่งพิซซ่าอะไรที่มันผสมชีสเนี่ยน้องหมูระหว่างที่ผมกินน่ะ น้องหมูพูดได้นะครับอยากพูดพูดอะไรพูดเลยผมไม่พูดหรอกอ้าวทำไมน้องหมูไม่พูดล่ะฮะมึงกับกูก็เสียงเดียวกัน <laughs> โอเคมาลองกิน ซึ่งขนมมันกินง่ายฮะผมเป็นคนที่ มีระเบียบในการกินนะฮะนั่นไหนหมายถึงว่าผมจะไม่มุมมางมากอืมเวลา ผมกินผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ผมมีมารยาทในการกินอยู่คุณเข้าใจไหมปิดรายการเลยได้ไหมจะได้กินให้หมด <laughs> กินต่อกูอร่อยมากนี่คือวิธีแก้ปัญหาเวลานิ้วก้อยกระดกนะฮะเดี๋ยวเขาจะแคปรูปผมไปดูอีกบอกว่าไอ้น้าหมูเป็นชายแท้หรือเปล่านิ้วก้อยกระดกอ่ะอาชิบหาย ผู้ชายกระดกไม่ได้ไงแบบที่สองครับมาครับโอ้ล่ะล่ะนี่มันคือคุกกี้นี่วันนี้นะหมูกินไหมโคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวเป็นไงอะฉีกใช่ไหมฉีกแล้วอ๋อนี่ฉีกง่ายขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ที่ประทาน ซองขนมที่ฉีกได้ง่ายไม่เหมือนไอ้ซองเมื่อกี้นี้กูแทบไม่ได้แดกเลยโอ้โหมาแล้วฮะ มาเป็นตั้ง ผมไม่อยากจะ โอ้โห วู้ฮู้ขอบคุณนะฮะท่านแฟนเพจนะครับของกินนี้แฟนเพจเอามาให้นะฮะรู้ว่าน้าหมูไม่มีอะไรจะทานนะฮะก็เลยส่งอะไรมาให้กินเนี่ยแต่ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวผมขอว่าถือถือแล้วกันนะงั้น อืม มันอร่อยอ่ะตรงกันข้ามกับคลิปก่อนเลยนะฮะคลิปก่อนผมกินอะไร กิน <laughs> เนื้อจิงโจ้เป็นแบกิวเลย แต่นี่อร่อยมากเขาบอกว่าคนอกหักเนี่ยมันมีอยู่สองวิธีที่จะทำให้คุณหายวิธีแรกก็คือไปช้อปปิ้งนะมึงจะไปเถอะไปไหนก็ไปอย่างที่สองก็คือกินฟินาเล่ คนบ้าเลยตกใจไหมตัวเองเหมือนจะมีสินค้าพรีเมียมมาครับอ่าฮะข้างในนี้นี่เดี๋ยวผมลองแกะดูโอเค ว้าวโอ้นี่ลองกินดู ลองกินดูเห็นไหม ดูคุกกี้แสนอร่อยอยู่ที่นี่ในเพจนี้เดี๋ยวน่าจะกินให้ดู มานี่จะล้วนๆนะมาเฮ้ยกล้องเบอร์กล้องเบอร์เนี่ยมึงแพนกลับมา ก็โอเคโอ้โห มาคลิปนี้มีความสุขมากครับนี่กูไม่ต้องกินน้ำเลยปกตินี่ต้องดกน้ำเอาดกน้ำเอานะฮะหิวอะเด้ <laughs> หิวอะเด้ ขอถอนคำพูดว่าไม่กินน้ำเออไอขนมนี่มันติดคอครับมีอีก มีอีกสองอันนะฮะ ขนมแสนอร่อยอยู่ในเพจนะเพจเดียวเท่านั้นจะมาให้นะโอเคผมขออนุญาตแกะนะครับดูตุ๊กตาน่ารักมากภาพผ่าพีกลูกอมเคี้ยวอ่ะอ่ะเรามาดูกันว่าลูกอมเคี้ยวนี้เป็นยังไงไม่ปานีคนส่งนะฮะกูแกะเละเทะครับผมอ่ะโอเคเราจะเปิดออกมาแล้วแอนแอเอาเปิดออกมามีถุงอีกเอา เป็นลูกอมนะฮะคล้ายๆกับ เอ่อหินในตู้ตู้ปลาของท่านนะฮะผมขออนุญาตเม็ดหนึ่งแล้วกันหลับตา กัดได้ด้วย คือเปลือกข้างนอกเขาจะแข็งอ่ะ เหมือนเป็นลูกอมนะฮะแต่พอกัดแล้วข้างในนี่มันยุบยับโอ้เคี้ยวเพลินเลยนี่เคี้ยวเพลินเลยโอ้โหอันนี้ถูกใจมากครับถูกใจมากแอนแอน เย้ รสชาติโคลานะทำไมต้องตาแบบตาเหลือกขนาดนั้นวะมันเหมือนมันจะไปแตกในปากหรือระเบิดในปากอะไรสักอย่างเนี้ยอย่าลูกตาเลยเห็นไหมเออลองดูกันเป็นยังไงครับฉีกนะเอ้ย popping โอ้โหนี่มาเป็นซองไม่ใช่ซองกันชื้นนะ โอ้มาเป็นซองมาเป็นผงครับกินทางจมูกไหมหรือยังไงเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเอาละขอสักหนึ่งซองแล้ววะเนี่ยไอ้ข้างนอกก็แหมสงกรานต์เขามีเปิดพงเปิดเพลงตึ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 งส่วนกูก็มานั่งแดกโค้กโค้กผงเอาละผมขอกรอกก่อนเลยเขาบอกว่ามันจะซ่าในปากสามสองหนึ่งเอาละกรอกเลย มันคือ อ่า มันเปรี้ยว ได้ยินเสียงไหม กูไม่ได้เลยครับ มันแตกในปากครับ โซดา ถือว่าโอเคนะครับ แก้ง่วงได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้หน้าโต๊ะเลย ขอขอบคุณนะ ถ้ามีเสียง แสดงว่าไอ้นั่นมันยังแตกอยู่ในปากของผมนะฮะ ที่รับชมและติดตามนะ และสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทยอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โชคดีครับ บ๊ายบาย